ครับไอการเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ การเปลี่ยนปั๊มติ๊กครั้งแรกเนี่ย เราควรจะจำเป็นเลยนะครับที่เราจะต้อง เปิดสวิตช์กุญแจเพื่อให้น้ำมันเนี่ยเข้ามาเลี้ยงระบบให้เต็มก่อน เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจถึง3ครั้งนะครับเรามาดูนะครับเพราะอะไรนะครับ ครั้งแรกนะครับเราเปิด ก็อาจจะมีเสียงแบบนี้ได้ ครั้งที่2เห็นไหมครับ หายแล้วแต่น้ำมันยังไม่มีเลย นี่เห็นไหมครับน้ำมันยังไม่มีเลยเราปิดเปิดครั้งที่3นี่น้ำมันมาแล้ว นี่นะครับน้ำมันมาแล้วเข้าระบบแล้ว แล้วเราเปิดครั้งที่4ล่ะ นี่ครับก็ขึ้นมาอีก อย่างเงี้ยเต็มระบบแล้ว ครั้งแรกนะครับของการเปลี่ยนปั๊มควรจะเปิดสวิตช์กุญแจอย่างน้อย3ครั้งนะครับเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดเพราะว่าน้ำมันยังไม่เข้าระบบปั๊มนะครับทีนี้พอมันเต็มอย่างนี้แล้วเราสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่นะครับเต็มระบบแล้วนะครับน้ำมันเต็มระบบก็จะขึ้นปั๊มเดิมนะครับก็จะขึ้นอยู่ราวๆ3บาร์นะครับ3บาร์หรือว่า 2.8 นะครับแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ราวๆนี้ ปั๊มแท้นะครับสังเกตนะครับ ปั๊มแท้จะไม่กินกระแสนะครับ กินกระแสคืออะไรครับก็คือกินแอมกระแสนะครับ เกเนี่ยถ้าเราเบิ้ลมันจะไม่กระดิกนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับมันจะขึ้นอยู่ราวๆนี้นะครับนี่ครับแล้วเบิ้ล เนี่ยนะครับ นี่คือข้อดีของระบบ ปั๊มแท้นะครับก็จะไม่กินกระแส เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนปั๊มแต่งกันดูนะครับว่า แรงดันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ 5.5 7 บาร์ 9 บาร์ 10 บาร์พวกนี้คือจะมีผลกับตรงนี้นะครับเปลี่ยนแรงดัน ก็จะเพิ่มขึ้นมาจะเพิ่มขึ้นมา แรงดันเยอะหัวฉีดก็ยกไม่ไหว แต่ถ้าแรงดันน้อยไปรถก็ไม่มีแรงหัวฉีดก็น้ำมันก็เข้าไปเลี้ยงหัวฉีดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปั๊มติ๊กสำคัญนะครับกับเครื่องยนต์ระบบหัวฉีด ก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ปั๊มแต่งดูว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่เมื่อกี้ขึ้นอยู่3บาร์ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนปั๊มแต่งดูครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่ครับผม อันนี้เราก็ได้เปลี่ยนปั๊มติ๊ก9บาร์เข้าไปแล้ว เราจะมาดูกันเมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเราขึ้นแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วพอเราเปลี่ยนปั๊มติ๊ก9บาร์เข้าไปขึ้นเท่าไหร่ คือ9บาร์เนี่ย แรงดันต้องมากกว่าเก่าแต่พอเวลา ใช้งานจริงแล้วเนี่ย ครบเต็มระบบแล้วเนี่ย จะขึ้นอยู่ที่เกจวัดเท่าไหร่แรงดันในระบบนี้เท่าไหร่เรามาดูกันครับ เหมือนเดิมนะครับเราเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปใหม่เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจอย่างน้อยต้อง3ครั้งก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับ เห็นไหมครับมีเสียงเนี่ยครับครั้งที่2มาแล้วครับน้ำมันเต็มระบบแล้วนะครับปิดที่กุญแจ เปิดครั้งที่3โอเค ก็เต็มระบบ3ครั้งแล้วผมสตาร์ทแล้วนะครับ เห็นไหมครับ9บาร์ก็ขึ้นมาอีก 3.5 เท่ากับ 3.5 บาร์ 9 บาร์ที่เหลือกลับถังนะครับแรงดันมาเยอะกว่าเก่านะครับแต่มันกลับแรงกว่าเก่า ซึ่งเก่าเนี่ยกลับไม่แรงเท่านี้นะครับเพราะว่า ขึ้นมา 3.5 จาก 3 บาร์ขึ้นมา 3.5 ที่เหลือกลับนี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับกลับแรงเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่า ปั๊ม9 บาร์กินกระแสกว่าปั๊มเดิมไหมนะครับ สังเกตว่าเวลาเราเบิ้ลเนี่ย เข็มจะมีกระดิกนี่คือสัญลักษณ์ว่ากินกระแส มากกว่าปั๊มเดิมนะครับเพราะว่าปั๊มเขาแรง คือเราไม่ได้ใส่ชุดดีเลย์ครับก็จะกินกระแสถ้าเราใส่ชุดดีเลย์ก็จะช่วยได้นะครับ นี่นะครับเราดูครับ นะครับ มีการเคลื่อนของเข็มนะครับ ซึ่งของเดิมนี่ไม่กระดิกเลยครับอันนี้กระดิกนะครับ ครับก็เราก็สังเกตจากปั๊มติ๊กจากเกจวัดนะครับช่างหรือว่าน้องๆทุกคนต้องมีนะครับตัวเนี้ย ซึ่งเกจวัดเนี่ยผมอยากจะให้ใช้ ตัวที่ได้มาตรฐานหน่อยนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นสายหรือว่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับเกจวัดก็เถอะคือเราต้อง ได้มาตรฐานหน่อยมันจะได้อยู่กับเรานานๆครับเกจวัดเราไม่ต้องซื้อกันบ่อย ก็ ควรมีไว้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นช่างนะครับแค่ว่า น้องๆทุกคนที่อยากจะทำรถอยากจะเป็นช่างในอนาคตก็สามารถซื้อแล้ว เอาไว้ ดูปั๊มติ๊กของเราได้ว่าเราไม่ต้องวิ่งไปที่ไหนแล้วครับว่า ปั๊มเสียหรือเปล่าหรืออะไรเราดูได้จากเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่พูดง่ายๆว่า ลูกผู้ชายเราต้องมีครับของที่เป็นเครื่องมือครับมัน ซื้อไว้มันไม่เสียหายอะไร ถ้าเราอยากจะ มีความรู้ตรงนี้เราก็ต้องมีของ ก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม